จ๊ะเอ๋เด็กๆ สวัสดีค่ะครูตาค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ตามวันเวลานะคะ วันนี้นะคะครูตามีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่น แล้วก็เต้น แล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายไปพร้อมๆกันนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับซ้ายและขวานะกิจกรรมนี้สนุกมากเลย เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเรามาวอร์มร่างกายก่อนนะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อเราพร้อมที่จะทำกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกาย พร้อมแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ ลองดู เอาละค่ะ เรามาเริ่มท่าที่1เลยนะคะ เหยียดแขนตึงนะคะ และเอียงไปทางด้านซ้ายและขวา ท่าต่อไปเลยนะคะ ยกแขนข้ามศีรษะนะคะ เอียงไปด้านข้าง ส่วนแขนอีกข้างหนึ่งอยู่ระดับเอวนะคะ เราจะเอียงไปทั้งด้านซ้ายและขวาเลยค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ยืดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้า แล้วไขว้แขนกันนะคะ พลิกฝ่ามือมาจับกันนะคะ ยืดเหยียดแขนตึง เรามาทำอีกครั้งนะคะ ยืดทั้งสองแขนไปด้านหน้านะคะ ไขว้แขนกันนะคะ พลิกฝ่ามือมาจับกัน ยกขึ้นเหนือศีรษะเหยียดตึงเลยค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะหมุนหัวไหล่ไปด้านหลัง สบายๆ เมื่อหมุนด้านหลังเสร็จแล้ว เราจะหมุนมาด้านหน้านะคะ ท่าต่อไปนะคะ แยกขาทั้งสองข้างพอประมาณ หันไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ โน้มตัวไปข้างหน้า ขาหลังตึงขาหน้าหย่อนค่ะ สลับข้างกันบ้างนะคะ ขาหลังตึง ขาหน้าหย่อนค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะยืดแขนนะคะ ค่อยๆก้มแตะปลายเท้าแล้วค้างเอาไว้นะคะ เดี๋ยวครูตาจะทำด้านข้างให้ดูนะคะเด็กๆ ค่อยๆก้มตัวนะคะ ยืดแขนแตะปลายเท้าค้างไว้ค่ะ ท่าต่อไปนะคะเด็กๆ ยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งตั้งฉากกับพื้นและกางแขนค้างไว้นะคะ เดี๋ยวครูตาจะทำด้านข้างให้ดูนะคะเด็กๆ ยกขาขึ้นมาตั้งฉากและกางแขนค้างไว้ค่ะ ต่อไปเด็กๆนะคะ เหวี่ยงแขนขึ้น ลงขึ้นลงซ้ายขวาสลับกันเลยนะคะ ทีนี้เด็กๆนะคะสะบัดข้อมือข้อเท้าสะบัดสะบัดสะบัดทั้งตัวเลยนะคะ หายใจเข้า หายใจออกก้มลง หายใจเข้า สูดลมหายใจเข้าลึกๆค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
ฮัลโหล วอร์มร่างกายกันเสร็จแล้วพร้อมที่จะเต้นกันยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเอ็กซ์ไซส์กันเลยค่ะ
Let's twist. Twist your right hand, twist, twist, twist your right hand, twist, twist, twist your left hand, twist, twist, twist your left hand, twist, twist, turn around, shake it down, and twist, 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 twist your right foot, twist, twist, twist your right foot, twist, twist, twist your left foot, twist, twist, twist your left foot, twist, twist, turn around, shake it down, and twist, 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 twist. Now dance to the music, dance, dance, dance to the music, dance, dance, and do three hops, hop, hop, hop. Do three hops, hop, hop, hop. Dance to the music, dance, dance, dance to the music, dance, dance. Now everybody stop. Now everybody drop. Twist your right hip, twist, twist, twist your right hip, twist, twist, twist your left hip, twist, twist, twist your left hip, twist, twist, turn around, shake it down, and twist, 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 twist your right knee, twist, twist, twist your right knee, twist, twist, twist your left knee.
Twist, twist, twist your left knee. Twist, twist, turn around. Shake it down and twist, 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 twist. Now dance to the music. Dance, dance, dance to the music. Dance, dance, and do three hops. Hop, hop, hop. Do three hops. Hop, hop, hop. Dance to the music. Dance, dance, dance to the music. Dance, dance. Now everybody stop. Now everybody drop. Oh, dance to the music. Dance, dance, dance to the music. Dance, dance. And do three hops. Hop, hop, hop. Do three hops. Hop, hop, hop. Dance to the music. Dance, dance, dance to the music. Dance, dance. Now everybody stop. Now everybody drop. Yeah.
ลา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 สนุกไหมคะทุกคน ว่าแต่เอ็กซ์ไซส์กันเสร็จแล้วครูตาไปไหนล่ะ มาเรียกครูตากันเลยทุกคนครูตาครูตาคะครูตา
ว่าไงคะมาแล้วค่ะ เป็นไงคะสนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ
รู้ไหมกิจกรรมนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ ได้เรียนรู้ทั้งซ้ายและขวาและก็ฝึกนะคะ การเต้นให้เข้ากับจังหวะนะ วันนี้สนุกแค่ไหนคะ
สนุกมากๆเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะเราต้องไปกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ อยากให้เด็กๆมีความสุขแล้วก็สนุกอย่างนี้นะคะ ในทุกๆคลิปเลยนะ วันนี้เราบ๊ายบายไปก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โอเคบ๊ายบา
ทุกคน
ย
Hop, hop, hop.